สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับคนชื่ออุ้มนะครับ ก็กลับมาให้แนวทางสลับคอหวยเช่นเคยครับวันนี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราคัดมาให้ตามสูตรเรียบร้อยนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับมีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับอีกหนึ่งทางเลือกครับสลับคอหวย ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ ศุกร์นะครับ ที่ ยี่สิบสอง นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คัดไม้ตามสูตรเช่นเคยครับ อย่าลืมครับฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ ไปกันเลยนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับวิ่งบวกรูดนะครับ สำหรับลาวพัฒนา วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับวิ่งลูกกันที่ สาม นะครับ และก็ สี่ ครับ สาม และก็ สี่ นะครับสลับ สายวิ่งสายลูดลาวพัฒนานะครับ คู่เจาะ ก็จับให้ตามนี้ครับหกไอ้สามสามนะครับ หกสาม แล้วก็เจ็ดสามนะครับ หลักที่สี่ สี่สามครับ สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปดนะครับนี่คือหวยลาวพัฒนาครับ สายวิ่งสายรูดนะครับวิ่งรูดกันที่สามนะครับ และก็สี่ครับคู่เจาะนะครับที่จับให้ก็จะมีสามสาม หกสาม เจ็ดสามนะครับ สี่สาม สี่เจ็ดแล้วก็ สี่แปดนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สลับคอหวยลาวพัฒนานะครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ เฮงเฮง รวยรวยๆครับ สวัสดีครับ